เมื่อผมได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับ หลังจากได้ไหว้พระธาตุช่อแฮเรียบร้อยแล้ว เวลาก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงละ ท้องก็เริ่มหิวแล้วครับ ก็อยากจะทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อสักถ้วยหนึ่งเนี่ย เลยถามคนรู้จักแล้วก็คนแถวนั้นเนี่ย ก็ได้รับการแนะนำมาว่า มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองแท้อยู่ที่ตลาดกาดน้ำทองนะครับ ผมก็เลยมาลองชิมตามคำแนะนำนี่แหละ จริงๆแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองแท้เนี่ยจังหวัดอื่นๆก็มีนะ เพราะว่าเป็นแฟรนไชส์แต่ที่ผมมารีวิวเนี่ยเพราะว่ารสชาติแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ปริมาณของทางร้านที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นที่ผมได้ไปทานมาเลย มันช่างข้นแล้วก็ได้แบบคุ้มค่ามากๆเลยครับ และยิ่งเป็นหม้อไฟด้วยนะครับ เราสามารถทานแบบร้อนๆอร่อยๆได้ตลอดเวลาเลย อาสาพาตะลุยกินเที่ยวสวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับ จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติเข้มข้น ทั้งน้ำซุป ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแล้วก็หมูนะครับ เด็ดดวงมากๆ ส่วนพิกัดของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่ง จะเป็นตึกแถวสีส้มๆนะครับ เข้าซอยตรงข้ามไปรษณีย์บ้านทุ่ง สาขากาดน้ำทองแพร่นะครับ หน้าร้านจะดูสบายๆครับผม แล้วผมก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกด้วย ก็เลยเงอะๆงะๆไปหน่อย ได้รับการแนะนำว่าอากาศกำลังร้อนๆเชิญด้านในห้องแอร์ได้เลยครับ ส่วนเมนูของทางร้านนะครับ จะมีทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งหมู ตรงเนี้ยเขาจะแยกหม้อสามารถเลือกสั่งได้ตามสะดวกเลย จะมีทั้งหม้อไฟแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดา ผมสั่งไปหลายอย่างเลย และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของโซนหน้าร้านนะครับ ที่เอาไว้ปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้เราทาน ผมก็ขออนุญาตถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้ว ทางร้านอนุญาตให้ถ่ายได้ ต้องขอบพระคุณมากนะครับ ส่วนทางด้านความสะอาดของทางร้านค้านะครับ ผมแอบส่องหลายๆมุมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยขอการันตีเลยว่าสะอาดสะอ้านครับ บางร้านนี่ความอร่อยไม่เป็นรองใครส่วนอนามัยถูกลืม แบบนั้นผมก็ไม่ไหวนะครับ ครั้งเดียวพอ แต่ร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกของทานเล่น แล้วก็การจัดวางของร้านต่างๆเนี่ยเยี่ยมเลย สะอาดครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ในโซนที่ไม่มีแอร์เนี่ยก็จะมีประมาณ 8-9 โต๊ะ ส่วนในห้องแอร์นี่ก็จะมีประมาณ 8-9 โต๊ะเหมือนกัน และในส่วนนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะครับ ก็จะมีเป็นกระติกน้ำแข็ง แล้วก็เป็นขันเงินเนี่ยใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำดื่มได้ฟรีบริการตัวเองนะครับ เย็นถึงใจแน่นอน แล้วก็มีผักแกล้มด้วยนะครับ สามารถมาตักตรงนี้ได้เลย ไม่อิ่มก็มาเติมได้ครับ ทางร้านจัดร้านได้อย่างเรียบง่ายลงตัว แล้วก็มีถังขยะไว้บริการแต่ละโต๊ะด้วยนะครับ เราดูบรรยากาศภายในร้านไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาชิมอาหารกันได้แล้วนะครับ อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของหม้อไฟ อันนี้จะเป็นหม้อไฟรวมหมูครับ เห็นไหมครับที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเนื้อหมูแน่นๆ เน้นๆ น้ำข้นๆ ไฟเดือดปุดๆๆๆเนี่ยสามารถเติมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟดับ นี่คือหม้อไฟเนื้อนะครับ ส่วนผักแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ย ถึงอกถึงใจแน่นเต็มหม้อเลยทีเดียว แล้วกลิ่นกระเทียมเจียวก็ตีขึ้นจมูกมันหอมมากเลยครับ และในถ้วยนี้นะครับก็จะเป็นบะหมี่ลิ้นวัว ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบทานลิ้นวัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ที่นี่จะมีบะหมี่ลิ้นวัวด้วย น้ำซุปเนี่ยอย่างเข้มข้น ส่วนลิ้นวัวเนี่ยก็ฝานมาชิ้นใหญ่ๆ สะใจถึงใจ ผมบอกเลยว่ามันกรึบ อร่อย ผมก็กินจุเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ และที่ผมได้เปรียบก็คือว่าผมสั่งหม้อไฟมาแล้ว ผมสั่งเนื้อริบอายสไลด์กับเนื้อวากิวสไลด์ขึ้นมาเพิ่มเติมด้วย ริบอายสไลด์นะครับ 80 บาท เนื้อวากิวสไลด์ 150 บาทนะครับ ตรงนี้ผมสามารถสั่งเสริมเข้ามาเองได้ เวลาผมกินผมจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว ดูชิ้นใหญ่จนแทบยัดไม่เข้าหม้อ เนื้อเราก็จุ่มเอาตามใจชอบเลยครับ ว่าเราอยากจะได้ความสุกระดับไหนนะครับผม กำลังดีเลย หวานจวดจวด ในส่วนของรสชาติเนื้อนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพราะว่าที่นี่เขาใช้ของพรีเมียมดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อริบอาย แล้วก็เนื้อวากิวนะครับ สามารถเข้ากับน้ำซุปแบบเข้มข้นนี้ได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของเส้นบะหมี่ แล้วก็เส้นเล็กที่เราสามารถสั่งมาเสริมได้ด้วยเนี่ย เข้ากันได้อย่างกลมกลืนเลยครับ ถ้าเป็นคำเมืองเนี่ยจะบอกว่าลำไปลำบอดลำขนาดแต่เจ้า และที่เรากำลังเห็นนางแบบวัยกำลังโตของเราเนี่ยกำลังซดอยู่นั่นคือเส้นเล็กรวมหมูนะครับ แล้วก็จะมีหม้อไฟหมูด้วย ลูกชิ้นก็แน่นนะครับ โอ๊ย ร้อนครับร้อน และทีเด็ดที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็คือเอ็นแก้วเนื้อวัวนี่แหละ รสชาติมันหนุบหนับกรึบกรับเหลือเกิน เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับ สบายใจได้ เพราะว่าทางร้านเนี่ยได้แยกหม้อหมูกับหม้อเนื้อได้อย่างชัดเจนเลยฮะ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหมูแบบชัดๆเลยนะครับ น้ำของหมูนี่ก็เข้มข้นไม่แพ้เนื้อเลย เข้มข้นมากๆ ผมบอกเลยว่าเขาปรุงรสได้เป็นอย่างดี หมดแล้วหมดเลยนะครับ ที่นี่ไม่มีการแบบว่าเติมน้ำเข้าไปให้เสียรสชาติเลย ทางร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหมดก่อนก็คือหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมรักร้านนี้มากเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คือว่าบางทีที่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวมาถ้วยหนึ่งอ่ะไม่อิ่ม เราอยากจะสั่งอีกถ้วยก็อิ่มเกินไป ที่นี่ขายเส้นเปล่าด้วยคือเส้นลวก ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นเส้นเล็กลวกนะครับ ทางร้านคิดแค่ 10 บาทเอง เห็นไหมครับ บางทีเราสั่งก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเนี่ย บวกเส้นลวกเพิ่มอีก 1 จานเนี่ย 10 บาท อิ่มแล้วนะครับผม ทางร้านเนี่ยใจดีมาก ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของซากที่ผมกินหมดเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ลายถ้วย ส่วนข้างในเนี่ยไม่มีเหลือ นี่ผมสั่งเส้นลวกไปประมาณ 3-4 จานนะครับ จะเป็นเส้นเล็กแล้วก็เส้นบะหมี่ นี่คือเส้นเล็กที่ว่านะครับจานละ10 บาทกำลังดีเลยครับ หมดเกลี้ยงเลยครับกินไม่เหลือ แล้วก็ทางร้านก็จะมีเป็นพุดดิ้งไข่มุกมะพร้าวอ่อน แต่ก็แล้วแต่วันนะครับ มีขนมถ้วยด้วย และก็ช่วงเนี้ยใกล้วาเลนไทน์นะครับ ทางร้านจะมีเมนูพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนสาคูแท้รูปหัวใจเคี้ยวหนึบยังไงลองไปชิมกันดูนะครับ เห็นนางแบบวัยกำลังโตของเราไหมครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือทองแท้สาขาแพร่เรียบร้อยแล้วก็ซื้อห่อกลับไปเพียบด้วยครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการมารีวิวร้านทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือจังหวัดแพร่สาขากาดน้ำทอง หากใครได้มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดแพร่ แล้วอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆสักถ้วยสักหม้อเนี่ยที่รสชาติเด็ดไม่แพ้ที่ไหนเลย ลองมาชิมลองมาทานดูนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองแท้สาขากาดน้ำทองจังหวัดแพร่ วันนี้อาสาพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ